สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามาชมนะคะที่นานะคะ5ไร่2งานนะคะ ด้านหน้านะคะ มีคลองส่งน้ำนะคะ ด้านหลังนะคะ ติดคลองน้ำทิ้งนะคะ ด้านหน้ากว้างประมาณ 40 นะคะ ทางนะคะก็จะเป็นทางดินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ บริเวณโดยรอบๆนะคะ วิวจะเห็นวิวภูเขาด้านหน้านะคะ เพื่อนบ้านมองเห็นไกลๆนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาก็ห่างเหมือนกันนะคะ บริเวณโดยรอบๆ5ไร่2งานนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ตำบล เขาขลุงอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ นี่นะคะ บริเวณรอบๆพื้นที่ ด้านหน้าจะเป็นคลองส่งน้ำแบบนี้เลยนะคะ5ไร่2งานนิดๆนะคะ สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่คุณเอกนะคะ 065-9715764 นะคะ